อะไรอะชิคเก้นวีเจอชิคเก้นวีนทำไมซิลฟาร์มเขาชื่อเหมือนกันมึงใครเน,นี่ยใครตัวจริงจะได้รู้กันไอสัตตายซะโทนโดเอเวอร์โซ่คัมปูชิโนไอชิคเก้นวี้ามาตายสามมาทีเดียวทิปเป็นคิวไอสัตว์ไอชิคเก้นวี ไอ้ช <I> <laughs> I mean ิคเกอรเวยไอ้วีโดนกูไอ้ชิคเกอรเวยโดนกูไม่ได้ไอ้สิสนตัดด้ยเอามันดิต่อยโอ้ยมึงมีหมัดปะเนี่้ไอ้นิกแค่ตัวปรอมมาได้ไอ้สิ้น ให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้อวินาทีลุกจากศัตรูไปด้วยกันอะไรอะชิคเก้นวีเจอชิคเก้นวีใครคือชิคเก้นวีตัวจริงเกมมึงบัก,กวนะเนี่ย ติดเล่นตัวเล่นแล้วผมยายที่แปลกๆเอ้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตรป้อมเลนดาของเราถูกโจมตี This home is my ทำไมซิวฟาร์มเขาชื่อเหมือนกันไรู้ใครเป็นตัวจริงแล้วบ้านคุณเน็ตเป็นเฮียอะไรก่อนเนี่ยกระตุกอยู่นั่นนะ ใตัวจริงไอ้ได้รู้กันอสักกาคบกูเหรอกบได้แต่ชื่อแต่ฝีมือมันกบไม่ได้หรอกไอ้มคอรมังคอ เรียกเลยพวกกันหลังจะกลัดในสัตว์โอ้ม oh ังกรกูจะตามฆ่ามึงทุกรอบที่มึงเกิดนะเกมเนี้ยเชีย่ยถ้ามึงไม่สบัดหานี่กูดได้ทะไละคิวแล้วทำไรอะไรอะไระอะอะไรครับทำไรครับอันนี้อะไรครับศับตรูหายไปแล้ว ไอ้เกียวสวัสดีครับขอบุณที่ไอ้อีกร้อยดาวเหรอน้องพัชชาพรให้พี่อีกอรอทำไมเนี่ยหรือมันบั๊กเอ้ยขอบคุณอีกร้อยดาวครับสองรอบมันเนี่ยว่าไม่ได้ป่า ขอโทษเพื่อนชิคกี้โดนดูก่อนแล้กันอ้สัสตอนแล้ซปเปอร์คลิปกำลังถูกส่งออกไป ตามมันนะตั้งใจเล่นหน่อยผมแพ้ไม่ได้แพ้ใครแพ้ได้แพ้ตัวเองแพ้ไม่ได้ต้อมเลนดักของเราถูกต่อไปอ้ากูได้ดีงี้ตายซะทอร์นาโดเอเวดนโซ่คาบูชิโนอไอชิเกะวย คนเยอะแยะแม่งไม่ไหลโอ้ยโดนคนที่ไม่ควรจะตายมาทีเดียวทิปเปิลคิวไอสัตว์มามาขึ้นอยู่ครับมันขึ้นอยู่แต่ว่ามันบั็กมาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาน้องฟิล์ม แฮคเลยนะที่ทบ,บนันคิวอ่ะงุม้ด้วาตัวอูเลนสิตกิสไงรวบตัว ออโอ้โอจออมาห่วยมึงหันมาสวนกูจะตายแล้รอบเดียวเกินพอเลยอีสั์อ่ะทุกคนฝากคนละไลค์ด้วยครับทุกคนเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเพจผมแบบ จ๋งจัดเลยหนึ่งยหนึ่งแชด้วยนะครับเกินไปมันจะเกินไปกับผมแล้วทำไมบนกูปล่อยวะทำไมบนกูปล่อยวะ chicken way chicken way ai chicken way ai hả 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 còn hả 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 nó hả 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 The sun an enemy <This S 1> <Divine. S 2> has been defeated Chicken beer แต่ขึ้นมาดักกูได้นะ่เี่ยวบีอะระวังันด้วยอ่ีอยู่นั่น วสวยวีนวีวีตัวไหนเป็นตัวจริง s <S เอาเป่าวีตัวไหนเป็นตัวจริง,รงมึงไดเอากูเปล่า mm. มา โกเด่นเติมเกมเว็บเติมเกมสุดแสนจะปลอดภยัยเติมง่ายตลอด24ชั่วโมงอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นการอุดหนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับผมใครที่อยากเติมเกมไม่รู้จะเติมที่ไหนก็สามารถเติมง่ายๆที่โกเด่นเติมเกมได้เลยเข้า Google ก็สามารถเติมง่ายๆที่โกเด่นเติมเกมได้เลยและตอนนี้เขาก็ลดราคายกแผงเลยนะครับผมขย่อราคาตลาดมีเกมอื่นให้เลือกมากมายด้วยนะเติมได้เติมดีเติมไม่อั้นที่โกเด่นเติมเกม ไอวีโดนกูไอชิกเกนเว่โดนกูไม่ได้เซิร์ถูกส่งออกไปแล้วสไลด์จึ๊บหลบโอ้ยเจอกูแข็งไม่ต้องสู้อะกูไอชิกเกนวีอามึงก้าวเมนเก่าซิลกูมาเหรอ ชิคเก้นวีไอชิคเก้นวีบังเด้มึงเลือดเยอะมึงก็บังสิ่งโอ้โหยังจะวิ <c oughs> ่งนำกีกช่วยกูแท้ๆไปเติมเลือดก่อนชิคเก้นวีเดี๋ยวเจอกัน ของเก๊มันก็คือของเก๊วันยังข้ามาครับซิวหายตอนนี้ทาร่าแอบ,บดันทาร่านี่แอบ,บเกิดนะรวยมากเลยเน่นาจะข้าฟ้าผมทาร่ามีการเวทเบาๆอาจจะเป็นซิวได้ the A strike from the heavens. I let my sword. An ally has been defeated. Dominator. An enemy has An enemy has been defeated. Unhurt. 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 อ้ัวมึงโดดเป็นจริงโจ้เลยนะอีเวนเอาแล้วเอลสูนรกอกแล้วเอลสูนรกอีกแล้วเอลสูนรกอีกแล้วหนึ่งแช์ด้วยนะครับทุกคน ทาร่านี่ปัญหาจริงควรเนิร์ฟี่อีเวนน่ะเฮ้ยทาร่ามึงเกินไปแล้วไปอ้าวมีคนหลงทางเรียบร้อย Has been defeated. The tower has been destroyed. Yes. <laughs> oh, บ้านคนเดียวกูถามจริงพระพุทธเจ้าโอ้โหโ,หโ,หโอ้โหโกูกันบ้านคนอ๋อมีสองเรียกพริบเด่น,นบางกอท e Don't give me too many kills, you bastard Dark Slayer has been defeated

สตรูเรียกดาวเซลเยอะเบื่ไอ้แม่แบนเคสออกไปดิบ้าน่ารีบกดแข็งเลยว่ะป้องในของเราถูกโจมตีแค่ตัวปลอมแม่ไอ้สัตว์บ้องตายไอ้เที่ยนี่ไม่ดูเลืองต oh, ัวเองไอ้ไอ้เที่ยทีมปูอยากเฮ้ยทีมกูคอนจริงมะเนี่ยเจมกูถามจริงเหอะ <screws> <ground> ของเรถูกโจมตี <Negative> ทีมโคตรอะไรเนี่ยไอลาวิวแรงเอฟเอลูกไอฮีโร่ไอฮีโร่ไอฮีโร่ที่คนเล่นจะเล่นนะไอเฮียมึงจะเก็บเมดส้มรอยน้วกดมาคนเดียวนะยิงไปไม่ดูดูดูเลือดตัวเองเลยอีกไปไล่ยิงเขาสภาพฮีโร่อย่างดักดานเลยไอเล่นหาพ่อมึงมึงย้อนกูดูกูนะ เล่นทำไอ้เหี้ยฮีโร่ตัวเก่งมีเยอะแยะตอนนี้แล้งนี้เขาเล่นกันไวอเลตเอลสุอย่างจ็อกเกอร์ไฮตเตก็ได้เขาเล่นกันอยู่แค่นี้อีลูกอ้เหี้ยถ้าไปซื้อไอดีก็ไปไปเล่นไกลๆซ้อนตีนกูไอ้ยิงไม่ดูเลยเอลสุยิงตัวเองไอ้เหี้ยเขายิงสาเม็ดล่วงตัวเองกว่าจะยิงออกมาแบบเปลือบแบบนี่เป็นฮีโร่ที่แบบโคตรดักดานแห่งความ มึงไม่ต้องมาแอคว่าตัวมันเก่งแต่มีดีแค่อันติที่เหลือคือฮีโร่เนี่ยกูพูดจริงๆนะฮีโร่เงี้ยมึงจะไปยิงใครได้ฝันโลงข้ามระยะแบบตัวมึงมันมันระยะแบบแบบระยะมันระยะมันตัวฝันโลงข้ามมันแก้มึงได้หมดเลยไอตัวมึงมันไม่ชนะใครบนโลกใบนี้เลยไอเฮียเหนื่อยแทนแทงไอเฮียเล่นพ่อมึงไอสัตว์ยิงพ่อมึงไอเฮียเคนนคืนอะไรก็แบนๆไปให้กูได้เมดบ้างไหม